สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาเฮ็ดปลาค้าวครับผมเบิ่งวิธีการเฮ็ดปลาค้าวด้วยครับพี่น้องนี่ ชำแหละ นี่ครับ โอ้ ปาดมีไข่ด้วย โอ้โหครับเบิ่งพี่น้อง ตัวใหญ่ๆมันก็ ใส่มันจะหลายโอ้นั่น ใส่ก็บ่หลายเด้อล่ะ อ๋อ กำลังเคยเฮ็ดปลาค้าวนี่นะครับ เบิ่งดีมัน ครับ ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ ไข่ก็เอาไว้จั่งซี้ล่ะ มาตัดเป็นท่อนเลย มื้อนี้เราสิเฮ็ดเมนูต้มยำ ต้มยำปลาค้าวครับพี่น้อง จะสิต้มส่วนใดก่อนต้องใส่ต้มส่วนหัวก่อน ต้มส่วนหัวเอาเฮ็ดส่วนหัวก่อน เพราะว่าต้มต้องได้กินไข่ให้มันสิแซ่บ ตัวใหญ่แห้งต้องแบ่งครึ่งเฮ็ด เฮ็ดทีเดียวกินบ่หมดดอก ระวังครับเวลาเฮ็ดระวังครับเพราะว่ามันมี แขวเขาหลายครับนี่ฟัน มันปักมือได้ครับนี่ ฟันเขาเยอะมากครับผม แต่ว่าคีบด้านข้างเขาเนี่ยครับก็มีเป็นเขียวเป็นแหลมๆครับมองระวังมันทิ่มมือเอาครับ ต้องเฮ็ดต้องระมัดระวังครับปลาค้าว ปักมือได้ ตัวใหญ่มันก็กระดูกมันก็แข็ง แยกส่วนหัว
ได้ปลาโดมาจากไหนอ่ะ
ปลาโดเข้ามาขายให้ครับมีไข่ล้วนๆ ไข่ที่แยกไว้ให้เจ๊เตี๋ยก็ต้องหากัน เจ๊เตี๋ยเราหมักกินต้มไข่ปลา
โอ้ยปลายังไง
โอ้สองพวงนี่ก็อิ่มเขาแล้ว ต้องล้างก่อนเนาะ ต้องล้างก่อนล้างก่อนต้องล้างก่อน บังไว้ต้มยำครับพี่น้อง เฮ็ดเป็นบังนะเสียว นี่ ครับ บังเป็นแว่นเป็นแว่นไว้ตัดเป็นแว่นเป็นแว่นไว้ บางบางๆครับพี่น้อง บ่ต้องบางนะบางบางๆไว้ต้มยำแต่หัวเนี่ยเขาก็จะผ่า ครึ่งเลยหัวปลา โอ้เงี้ยเนี่ย ขออนุญาตล้างมือก่อน มือข้าว แขวปลา นี่ แบ่งครึ่งเลยครับ นี่แหละ ต้มหัวปลาค้าว สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เราก็จะหั่นไว้ครับเพื่อได้เฮ็ดหนึ่ง เพื่อสิเฮ็ดหยังก็ได้ครับ แต่เราบ่ต้องแล่เนื้อเนาะ หั่นบังไว้เลย ได้ทันเขา ส่วนหางเราเบา นี่ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องกระบวนการเฮ็ดปลา เราจะไปทำอะไรก็ได้เลยบัดนี้ เมนูอิหยังอยากเฮ็ดอิหยังสินึ่งสิทอดก็ได้ ต้มก็ได้ มา ฮะ ข้างใน กินได้ไหมครับใส่ตับ สิไม่เจอเฮาครับ ไข่ สองก้อน นี่ล่ะมาครับพี่น้อง ต้มปลา เบิ่งเมนูต่อไปกัน เดี๋ยวจะให้ยายเตี้ย ต้มให้กินครับผม ให้ยายเตี้ยต้มยำปลาค้าว ครับผมเด้อ กะฝากช่อง บักหัวล้าน Channel เด้อครับพี่น้อง ฝากช่องน้อยๆ ฝากช่องน้อยๆแหน่มื้อนี้สิเฮ็ดเมนู ปลาเฮ็ดเมนูปลาให้เบิ่งครับให้กินครับผม ฝากช่องน้อยๆของบักหัวล้านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับผมบักหัวล้าน Channel ครับผม สวัสดีครับ ต้องหั่นเป็นบังไว้ครับลองไปต้ม เนื้อใสๆเลยปื้อ
เดี๋ยว